สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมขนนเนสกาแฟกาแฟโบราณชาไทยชาเขียวผู้สนับสนุนจัดทำวิดีโอชุดนี้ ส้มตำ หมึก ซาซิมิไอหมึกอะไรหมึกช็อตนั่นแน่เลย หมึกซาซิมิไม่ใช่หมึกช็อตใช่ไหม
ไม่ใช่ พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยพ่อเหมือนพ่อสั่งได้อะ
<laughs> อายพนม โอ้จากเมื่อก่อนในถนนโล่งๆนะเดี๋ยวนี้คือมีรถจอดเต็มสองข้างทางเลยอะ เราเคยมาเมื่อก่อนแบบรถน้อยอะ คนเริ่มมากันเยอะ ผมว่าเนี่ยถ้าเอา ผู้ว่าของจังหวัดชลบุรีเนี่ย ไปเป็นนายกรัฐมนตรีนะ ผมว่าประเทศไทยรวยว่ะ ว่าไหม
เนี่ยระบบเศรษฐกิจทั้งนั้นเลย
เขาคิดอะไรที่แบบ ดึงดูดใจให้คนมาดึงดูดใจ แล้วก็เป็นการลงทุนระยะยาวที่แบบ มันไม่ได้เงินอ่ะแต่มันได้อย่างอื่นมาเยอะกว่าที่ได้ค่าสะพานคืนกลับมา ทั้งที่สะพานอันนี้มันไม่มีอะไรมากมายเลยครับแค่สะพาน แต่ดึงให้คนมา มากินมาใช้ มาจับจ่าย ในจังหวัดของเขาผมว่ามันเจ๋งมากเลยอะแนวความคิดเขา แล้วประชากรเขาก็จะอยู่ได้ มีรายได้ค้าขายได้ ที่ จันทบุรีกับระยองอีกที่นึงนะไม่ตรงนะจำได้ไหม
อืม
ที่เขาให้ประชาชนของเขานำมาขึ้นทะเบียนในการค้าการขายแล้วไม่จัดล็อกอ่ะรถพ่วงข้างอ่ะ คนมีรายได้น้อยก็จัดไปไม่ต้องมาแบ่งล็อกแบ่งล็อกพอแบ่งล็อกแล้วคราวนี้มันมี อำนาจมี กลุ่มอิทธิพลเกิดขึ้นมีการจับจองเป็นเจ้าของอะไรเกิดขึ้น อิสระเลย แล้วไม่ค่อยแข่งแย่งกันด้วยนะผมมองดูนะที่ไหนระยองใช่ไหม ระยองหรือจันทบุรีที่เราไปอะไม่ได้ ระยองหรือจันทร์จำไม่ได้ที่เราไปเจอ
ประจวบ
รองนายกกวาดชายหาดอยู่อะ
อ๋อ
อะไรนะ
มันมีรองนายกที่ไหนกวาด
ระยอง
กวาด ชายหาด
เออ <laughs> รองนายกวันนั้นเจอรองนายกชาวมืด
ระยองหรือระยองที่เราไปพักกันอ่ะ
ระยองใช่ไหม หาดอันนั้นหาดอะไรสวนสน
สวนสนน่ะที่อยู่ไหนอะ
เออหาดสวนสนอะจังหวัดอะไรวะลืมแล้วเนี่ย
ระยองมั่ง
ระยอง อันนั้นก็แบบทำดีอันนั้นทำดี
ออกแบบ
แต่อันนี้ ก็ทำดีจังหวัดเนี้ยจังหวัด ชลบุรีเนี่ยทำดี สร้างสิ่งที่มันแบบยั่งยืนอ่ะแล้วมันดึงดูดใจให้คนมา เกิดการค้าได้ทุกหย่อมย่าอย่างเงี้ย
ให้กับ แล้วใครจะมาเฝ้าผู้ค้าเนี่ย
เฝ้าเลยนะ
ผู้ค้าเนี่ย
ทำไมอ่ะเฝ้าได้ไง
เทศกิจเฝ้า แล้วนึกถึงกทม
อ๋อ
ว่าเขาจะทำอย่างเงี้ย
ถ้าทำงี้ก็ต้องจัดเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมมาเข้าเวรกลางคืนตรวจ
ตรวจอาหาร
<laughs> ไม่ต้องหลับต้องนอนกับเจ้าหน้าที่
แค่สุ่มตรวจนานๆตรวจทีนะ ต้องขึ้นทะเบียนก่อนผู้ค้าก่อน แล้วก็ตัดมาจับอบรมให้ อบรมเสร็จได้บัตรผู้สัมผัสอาหารเรียบร้อย
หมึกซาซิมินี่กินกับ ไอวาซาบิอะไรอันนั้นใช่ไหม หมึกซาซิมิ
ที่มันจิ้มซีฟู้ดไงที่มันเป็นน้ำจิ้มแล้วเรากิน
อันนั้นอันเรียกว่าหมึกช็อต อันนั้นหมึกช็อต หรือว่าอันเดียวกันวะ แม่ค้า พ่วงข้าง เห็นชีวิตพ่วงข้างแล้วนึกว่า เป็นชีวิตที่แบบเหนื่อยมากว่ะเหนื่อย ค้าขายด้วยรถพ่วงข้างแล้วรู้สึกเหนื่อยจริง
อีก300 เมตรที่วงเวียนตรงต่อไปยังสะพานชลมารควิถี
อันนี้ก็จะสร้างอะไรวะ
อีก200 เมตรที่วงเวียนตรงไปตามสะพานชลมารควิถี
เมื่อก่อนตอนนี้มันเป็นชายหาดมันไม่มีรั้วอย่างนี้ไม่ใช่เหรอใช่ไหมที่เราเคยมาจอดรถกับพระแก้วใจอ่ะ
ใช่มันไม่เคยมีรั้ว
อีก200 เมตรที่วงเวียนตรงไปตามสะพานชลมารควิถี
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โซนนี้โซนนี้ที่เรามา หรือว่าโซนนี้วะ โซนนี้ป่ะ เออนี่ตอนนี้ก็มีตลาดนัดเนี่ยอันนี้ผมว่าน่าเดินแล้วกว่าอีกดูแบบลูกทุ่งเยอะเนี่ย
มันดูเหมือนตลาดนัดคนเดิน
เนาะ เหมือน
เหมือนประจวบ
ประจวบใช่ใช่ใช่ผมว่าอารมณ์นั้นนะ
สมัยนี้ประจวบลงเหลงแล้ว
เนาะไม่น่าเชื่อมันจะล่มสลายได้เราไปครั้งแรกๆนี่โหซุปเปอร์ยิ่งใหญ่สุดๆอะที่ประจวบอะถนนคนเดินอะนี่ไงนี่ไงตรงนี้ไงที่พ่อเห็นแน่ๆเลยที่เขาลงใน Facebook กันนะว่ามานั่งกินที่ชายหาด
อืม
น่าจะเป็นตรงนี้นะ
ใช่ใช่
แต่ในบรรยากาศใน Facebook ที่ผมเห็นมันเป็นเวลากลางวันนะไม่ใช่เวลากลางคืนอย่างเงี้ย
อะไร
เออ
ถ่ายอะไรแม่
ถ่ายลานตา
อย่าลงนะแม่เดี๋ยวผิดกฎหมาย อย่าลงรูปในอินเทอร์เน็ตนะ
ไม่ผิดเลยไม่ได้เห็นหน้าใคร ไม่เห็นหน้าใครแล้วก็ไม่เกิดความเสียหายลงด้วยเจตนาอยากโฆษณาประชาสัมพันธ์ไม่ได้ลงแล้วให้ร้าย ให้ว่าเออนั่งกันอย่างนี้ไม่ดีเลยเอออย่างเงี้ยให้ร้ายไง หรือว่าเอ้ยทุกคนมากินตรงนี้มีที่นั่งกินแม่งโคตร perfect เลยอะไรเงี้ย ให้บรรยากาศของลูกทุ่งลูกทุ่งอะไรเงี้ย ถ้าพูดเชิงบวกมันก็เป็นการประชาสัมพันธ์ไปเชิงบวก กฎหมายฉบับนี้รวมมาจนถึงชื่อนามสกุล เลขรหัสประจำตัวบ้านเลขที่เบอร์โทรศัพท์ของเราด้วยนะ ไอ้ข้อกฎหมายฉบับนี้ ว่าใครเอา หน้าบ้านเราหรือว่าไปบอกหน้าบ้านเรามีอะไรเป็นยังไงถึงแม้ไม่ได้บอกตรงๆแต่ก็มี ละไม้คล้ายคลึงจนแปลความหมายได้ว่ามันเป็นของใครอะไรเงี้ยอันนี้ก็รวมมาจนถึง กฎหมายฉบับนี้ด้วยแหละ โอ้ร้านค้าแบบที่ผ่านมานี่ น่าจะเกิน200เจ้านะ เยอะมากบรรดารถพ่วงข้างรถกระบะจอดขายของรถตู้ขายของเกิน200อ่ะถ้าที่มอง
ทั้งจังหวัดแม่งโคตรเยอะ
แล้วดู เอาองค์พระปฐมแพ้เลยว่าไหมผมว่าองค์พระปฐมน้อยไปเลยอ่ะ ถ้าเทียบองค์พระปฐมเนี่ย
แล้วที่นี่มันมีหลายที่เลยนะ
ใช่ใช่
เหมือนจังหวัดนี้แม่งมีแต่ไอ
ร้านค้าร้านอาหารมื้อเย็น <laughs> เยอะมากจริงเยอะเยอะจนแบบไม่ต้องห่วงเรื่องว่าจะไม่มีอะไรกินอ่ะอยู่ที่ว่าจะเลือกกินอะไร นี่แค่ชายหาดบางแสน แล้วก็มาสะพานอันนี้นะแค่นี้นะจัดว่าเยอะแล้วนะไปนู่นอีกอะพัทยาอีกอะ แล้วไหนจะโซนทางด้านแสมสารที่เราไปพักแถวๆค่ายทหารแถวเรือหลวงจักรีนฤเบศรแถวนู้นยิ่งเยอะ จังหวัดนี้น่าทำธุรกิจว่ะ เราควรผลิตอะไรดีที่เขาเอามาใช้พวกเนี้ย ผลิตรถพ่วงข้างขาย
ใช้พรุ่งนี้เหรอ
อะไรนะ
ใช้พวก
ใช้อะไรนะ
แป๊บนึงเมื่อกี้พ่อพูดเกี่ยวกับอะไรนะ
ผมพูดว่าผมควรที่จะผลิตอะไรที่จะให้ไอ้คนพวกนี้ขายของเนี่ยไอ้คนขายของพวกนี้เขาใช้อะไรกันบ้าง เราไม่ต้องลงมาขายอ่ะแล้วแค่เราเอาผลิตของให้เขาให้เขามาขายอ่ะ
ถ้าเป็นพ่อค้าคนกลางมา
ประมาณนั้นเลยพ่อค้าคนกลางปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ย เต็มของมึงจะขายอะไรเดี๋ยวกูมีของจัดส่งให้มึงอะไรเงี้ย ปลาหมึกย่างนี่ ที่เห็นมานี่20อัพอ่ะ20เจ้าอัพปลาหมึกย่างไอ้ปลาหมึกแห้งย่างอะนะ ปลาหมึกสดตั้งหากปลาหมึกสดนี่ไม่น้อยอ่ะ ขายพริกดีกว่าว่าเขาใช้พริกเยอะนะจังหวัดเนี้ย พริก แล้วอะไรอย่างกระเทียมผงชูรส <laughs> จังหวัดนี้ใช้โคตรเยอะดูร้านขายน้ำจิ้มเนี่ยผงชูรสแม่งเป็นโอ่งๆ วันหนึ่งใช้กี่กิโลอะ แค่ขายน้ำจิ้มกันรวยแล้วอ่ะน้ำจิ้มเราซื้อเท่าไหร่30 บาทถ้วยเดียว30 บาท
เอากะละแมสมัยนี้เขาใช้เครื่องคนเหรอ
สายไหมหรือเปล่า
กะละแม
กาแฟใช้เครื่องเหรอไม่รู้อ่ะ เนี่ยมีรถจอดยันสุดขอบสะพานเลยนี่สุดขอบสะพานแล้วนะ ยังมีคนมาจอดอ่ะ สุดขอบสะพาน เมื่อวันพ่อจะชวนเธอสองคนไปโดดหอต้นกล้าไม่ไป
อีก300 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข3